คราวนี้เองครับคนกรุงก็หวั่นใจว่าโอ้โหน้ำเหนือมาเยอะขนาดนี้แล้วปีนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างจะท่วมไหมอย่างไรเขามีข้อมูลเปรียบเทียบกันครับแล้วก็บอกว่าในปี
ค่ะ
54 ที่น้ำท่วมหนักกับปี 67 เนี่ยน้ำน้อยกว่าเป็น 10 เท่าเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้กันต่อเนื่องเลยนะครับทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์ครับโฆษกศปช.มีการเทียบข้อมูลชัดๆให้เห็นเลยว่าน้ำในปีนี้น้อยกว่าปี
อืม
54 เกือบ 10 เท่าย้ำว่าน้ำระบายนะครับของเขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทไม่กระทบกับพื้นที่เขตเศรษฐกิจครับ นี่นะฮะนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือศปช.และสปส.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายครับก็เปิดเผยครับว่าที่ประชุมวันนี้นะฮะได้มีข้อสรุปเรื่องที่สำคัญที่เป็นข้อวิตกกังวลของประชาชนในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยที่ประชุมครับได้สรุปข้อมูลเปรียบเทียบด้วยปัจจัยต่างๆดังนี้ครับ 1ดูที่พายุกันก่อนนะฮะ
ค่ะ
พายุในปี 2554 พบว่าเข้าไทยถึง 5 ลูกนะฮะ เช่น ไหหม่า นกเต็น ไหถางนะครับ เนสาดและนานแก่นะครับ เทียบกันกับปีนี้นะฮะ เข้าไทยเพียง1ลูกคือซูริกนะฮะที่
อ๋อ ค่ะ
เราได้รับผลกระทบกัน ซึ่งแม้จะไม่ได้เคลื่อนเข้าประเทศไทย แต่ก็ส่งผลให้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานของไทยมีฝนตกหนัก และก็เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่เลยนะฮะ ต่อมาดูในเรื่องของปริมาณน้ำฝนกันบ้าง
ค่ะ
ปี 54 ครับฤดูฝนในไทยเนี่ยเริ่มต้นเร็วกว่าปกติ และมีปริมาณฝนสะสมสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง 24% และเป็นปริมาณฝนมากที่สุดในรอบ 61 ปีนะครับ หรือนับตั้งแต่ปี 2494 ขณะที่ในปี 2567 แม้จะมีปริมาณฝนทั้งประเทศสูงกว่าค่าเฉลี่ย 30 ปี แต่ภาพรวมปริมาณฝนสะสมสูงกว่าค่าปกติ 2% เท่านั้น
ค่ะ
ดูในเรื่องของเขื่อนกันบ้าง ปริมาณเขื่อนในการรองรับน้ำปี 54 ครับ เนื่องจากปริมาณฝนสะสมสูงกว่าปกติทำให้เขื่อนหลักของประเทศไทยรองรับน้ำ 1,366 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ในปี 2567 การบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลทำให้เขื่อนหลักครับยังสามารถรองรับน้ำได้ถึง 7,162 ล้านลูกบาศก์เมตร ต่างกันเยอะนะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ 1,366 กับ 7,162 ถูกต้อง
อืม หลายเท่าตัวค่ะ
ต่อไปครับดูในเรื่องของปริมาณน้ำท่ากันบ้าง หรือปริมาณการระบายน้ำเหนือ โดยเฉพาะการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในปี 2554 มีการระบายน้ำสูงถึง 3,661 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่การระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาณวันที่ 28 กันยายน 2567 อยู่ที่ 1,848 ลูกบาศก์เมตรต่อวิล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ค่ะ
อีกทั้งความจุลำน้ำยังสามารถรองรับการระบายน้ำได้สูงถึง 2,730 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยครับ
อันนี้เป็นข้อ 4 ข้อนะคะที่เอามาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดเจนเลยว่ามีความแตกต่างกันมาก
ครับ
นอกจากนี้คุณจิรายุนะคะยังได้เน้นย้ำถึงการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำเหนือเขื่อนที่ไหลเข้ามาและปริมาณน้ำทะเลหนุนที่จะกระทบต่อระดับน้ำในลุ่มเจ้าพระยาปัจจุบันค่ะเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยปล่อยน้ำอยู่ที่ 1,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ที่มีความกังวลคือน้ำเหนือเริ่มเข้ามาเติมมากขึ้นอีก 2-3 วันอาจจำเป็นต้องมีการปรับการระบายน้ำนะคะเกิน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งอาจจะกระทบกับพื้นที่ท้ายเขื่อน 11 จุดด้วยกันใน 4 จังหวัดนั่นก็คือจังหวัดอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็จังหวัดชัยนาทค่ะตามที่ได้มีการแจ้งเตือนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะซึ่งไม่กระทบนะคะกับพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างแน่นอนค่ะแต่ทั้งนี้นะคะหากมีน้ำทะเลหนุนโดยเฉพาะในพื้นที่ต่ำแล้วก็จุดฟันหลอริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยเขาก็สำรวจแล้วนะคะพบว่ามีอยู่ทั้งสิ้น 32 จุดด้วยกันกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลได้มีการสั่งการให้เตรียมความพร้อมเอาไว้หมดแล้วอันนี้คุณจิรายุออกมายืนยันนะคะซึ่งสถานการณ์น้ำเหนือที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่เนี่ยตอนนี้เองก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะท่านยังบอกอีกว่าศปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายรายงานว่าจากการติดตามสถานการณ์น้ำที่เชียงใหม่แล้วก็เชียงรายเนี่ยพบว่าปัจจุบันนะคะทั้ง2จังหวัดเริ่มลดลงจังหวัดเชียงรายเกิดน้ำป่าไหลนะคะเข้าท่วม4อำเภอก็คืออำเภอเมืองอำเภอแม่สวยอำเภอแม่ลาวแล้วก็อำเภอเวียงป่าเป้าบ้านเรือนได้รับผลกระทบ 2,892 ครัวเรือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้เองก็เข้าไปสำรวจความเสียหายแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการเยียวยาและฟื้นฟูรวมไปถึงจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาในลำดับต่อไปค่ะส่วนจังหวัดเชียงใหม่เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากเหมือนกันท่วมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเกิดดินสไลด์ 5 อำเภอที่อำเภอเมืองอำเภอสารภีอำเภอหางดงอำเภอสันป่าตองแล้วก็อำเภอดอยหล่อพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเขาก็เร่งดำเนินการเข้าไปฟื้นฟูล้างทำความสะอาดพื้นที่รวมไปถึงตอนนี้สถานการณ์น้ำก็คลี่คลายแล้วประกอบกับถนนเจริญราษฎร์นะคะสะพานนวรัตน์สะพานนครพิงค์ถนนช้างคลานแล้วก็วัดอุปคุปถึงแยกแสงตะวันถนนศรีดอนชัยจากแยกแสงตะวันถึงโรงแรมอนันตราถนนเจริญประเทศนะคะแยกโรงแรมอนันตราแล้วก็สะพานนวรัตน์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้เองก็เข้าไปสำรวจความเสียหายให้การช่วยเหลือพร้อมกับ
ครับ
เร่งระบายน้ำออกพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ